สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติในชุดรายการพลิกฟื้นประเทศไทยนะในตอนพุทธวิทยาศาสตร์แห่งชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ชื่อว่าวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเวทนาสวัสดีครับดร.รุ่งเรืองครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
ครับอาจารย์ครับเที่ยวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์ว่าด้วยวิญญาณก็อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องจิตสำนึกก็คืออันเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีส่วนประกอบทั่วปีนมีสตินะแต่ละแต่ละส่วนเนี่ยที่อาจารย์พูดมันจะมีขั้นขั้นตอนตอนไปนะตอนนี้วันนี้เราก็มาคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเวทนานะครับอาจารย์ครับ
ครับ คือเวทนาเนี่ยเป็น อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ในการทำงานของชีวิต นะฮะ เอ่อ เวทนาเราพูดง่ายๆก็แปลว่าความรู้สึกนะฮะ มีความรู้สึกทั้งรู้สึกทุกข์สุขหรือไม่ทุกข์ไม่สุขนะฮะ อุเบกขานะฮะ เอ่อ เป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตนะฮะ เพราะว่า เวทนาเนี่ย การ การที่สิ่งมีชีวิตมีความรู้สึกเนี่ย มันใช้หนีภัยอันตราย
อืม
นะ ไม่งั้นชีวิตคงไม่ต้องมีเวทนานะฮะ มีเพราะมีเหตุผลนะฮะ นะ เออ สิ่งมีชีวิตแม้กระทั่งสัตว์เซลล์เดียว อย่าว่าแต่เป็นมนุษย์เลยนะฮะ เมื่อไปอยู่สิ่งแวดล้อมที่ผิดปกติหรือไม่เหมาะสม ระบบประสาทจะต้องมีการเตือนภัยว่าอันตราย อันตราย นะฮะ สำหรับเราก็คือความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ นะฮะ แล้วโดยธรรมชาติ สิ่งของสิ่งมีชีวิตก็จะหนีทุกข์ นะ เพราะอันนี้เป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตนะฮะ นะ ไอ้ ไอ้คำว่าเวทนาเนี่ยนะ คือเราพยายามอยากจะให้เข้าใจว่า มันเป็นกลไกธรรมชาติ มันเป็นกระบวนการในธรรมชาติ มันไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าดีชั่ว แต่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่ เรามีชีวิตพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ อย่างเรารู้สึกปวดฟันเนี่ย เป็นเพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะฟันผุนะฮะ หรือเหงือกอักเสบ นะ หรือก็ทำลายระบบประสาท เพราะฉะนั้นพอกินเข้าไประบบสัญญาณก็เตือนภัยว่า เออ มันไม่ปกติแล้วนะ ฟันหรือว่าเหงือกผิดปกติต้องรักษานะ แต่ถ้าไม่รักษาคุณจะเดือดร้อนก็เป็นอันตรายมากกว่านี้ นี่ฮะ เราถึงเกิดความรู้สึกปวดฟัน ความรู้สึกทุกข์ เราเดินไปตามถนน สมมุติกลางคืน คุณไปเหยียบสิ่งที่แหลมคม ถ้าเราไม่รู้สึกเจ็บ คุณก็เดินต่อไปเรื่อย นะฮะ แล้วก็บาดแผลก็มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยไม่เจ็บ แต่การที่มนุษย์เรารู้สึกเจ็บปวดเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอย่าเดินต่อไปอีกนะ คุณไปเหยียบของแหลม อย่าเหยียบซ้ำลงไปอีกนะ จะแผลใหญ่ขึ้น ลองนึกสิฮะว่าถ้าเราไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เหยียบไปโดยไม่รู้ตัวแผลก็ใหญ่ขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะฮะ แม้กระทั่งสัตว์เซลล์เดียวนะฮะ พอไปเจอสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษหรือสารเคมีที่เป็นพิษ มันยังต้องขยับหนีเลย คือไม่มีใครอยากอยู่กับความ ที่เป็นอันตรายหรือเป็นพิษหรือเป็นภัย นะฮะ เออขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตเราก็ต้องแสวงหาอาหาร สิ่งมีชีวิตแม้กระทั่งสัตว์เซลล์เดียวก็ต้องกินอาหาร และที่ไหนมีอาหารก็จะต้องค่อยๆขยับหรือคืบคลานไป มนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีอาหารเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกาย ไอ้ความรู้สึกที่เป็นสุขเนี่ยฮะมันถึงเกิดขึ้น
อืม
เพื่อให้เรารู้สึกว่าเออไอ้นี่เป็นอาหารพอเราสังเกตนะฮะเราไปกินอาหารดีๆกล้วยที่สุกแล้วมีรสหวาน นี่ฮะคือสิ่งที่ล่อใจทำให้เราเกิดความสุข ทำให้เราอยากกินต่อและทำให้เราอยากหาอาหารนั้นต่อทำให้ต้องกินแล้วก็มีสารอาหารมาบำรุงร่างกายเรา เพียงความรู้สึกทุกข์สุขนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะของการมีชีวิต นะฮะ แล้วระบบในร่างกายเราเนี่ยก็มีการเตือนภัยแล้วก็มีการ จูงใจนะ ให้เราเกิดความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ขึ้น นะฮะ ที่จริงเรื่องนี้เนี่ย เราเพิ่งมาศึกษาแล้วค้นพบมากยิ่งขึ้นเมื่อมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยรางวัล Nobel Prize นะฮะนะเอ่อได้กับนักวิทยาศาสตร์ชื่อนายวอลเตอร์รูดอล์ฟเขาค้นพบ ว่าไอ้ความรู้สึก ต่างๆที่เราพูดทุกสุขเหล่านี้ มันอยู่ที่สมองตอนไหนที่เราเรียกว่าบริเวณไฮโปทาลามัส เนี่ยฮะนี่ได้ Nobel Prize เลยนะฮะนะก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเวทนาเนี่ย มันมีอยู่จริงแล้วมันก็มีการทำงานเป็นเครือข่ายในระบบประสาท ที่สมองตอนไหนอันนี้ให้เห็นฮะอันนี้พอดีอันนี้ภายหลังหลังจากนั้นนะฮะเขาก็มีการศึกษาต่อไปนะฮะอันนี้คือที่จริงนี่คือรูปของสมองนะฮะนะ
อืม
ตอนบนนะส่วนข้างๆข้างล่างนั้นคือบริเวณก้านสมอง
ก้านสมอง
นะเนี่ยในนี้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นการทำงานของ ส่วนต่างๆภายในสมองแล้วก็มีการส่งสัญญาณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งไปกระตุ้นอีกจุดหนึ่งนะฮะแต่โดยพื้นฐานเนี่ยความรู้สึกของเราอันนี้คือรูปแบบของวงจรของการรู้สึกที่เป็นทุกข์ นะก็อยู่ในบริเวณสมองตอนในนะก็ส่งสัญญาณไปรอบๆสมองโดยทั่วนะฮะขอดูรูปต่อไปนะฮะ ดูรูปต่อไปอันนี้แม้กระทั่งเกิดความสุขก็เป็นรูปแบบของสัญญาณอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ให้เห็นว่าแม้กระทั่งความทุกข์ความสุขที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาติที่ทำงานกัน นะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับให้สุขทั้งที่อยากจะรักสุข แล้วก็ไม่ใช่จะบังคับว่าไม่ให้ทุกข์นะพอบอกว่าทุกข์ก็อดทนได้ก็ทุกข์
อืม
มันเป็นอนัตตา นะมันเป็นการธรรมชาติ ทุกข์และสุขเนี่ยมันเป็นวงจร คลื่นสำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่าเหตุปัจจัยเรารับสัญญาณอะไร นะ ถ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสุขมันก็เกิดผลให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขนะ และธรรมชาติเราก็แยกเอาไว้ชัดเจนพอสมควรนะอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าถึงได้สอน นะการดับทุกข์ ทีนี้บางทีเราไปปฏิบัติกับชอบทุกข์นะฮะ นี่ฝืนธรรมชาตินะฮะเราอยากจะไปทุกข์
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ติดสุขคือเข้าใจไหมฮะคือให้เข้าใจว่าทั้งทุกข์และสุขเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นพอเราไปเรียนรู้หรือไปปฏิบัติธรรมคือไปปฏิบัติเพื่อให้เรียนรู้ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างไร นะฮะ ธรรมชาติเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นทุกข์สำหรับป้องกันชีวิต แต่ทั้งหมดอนัตตานะ ขณะเดียวกันให้ความรู้สึกที่เป็นสุขเพื่อให้โหยหาอาหารจูงใจในการดำรงชีวิตต่อไปนะฮะ อย่างที่บอกสุขก็เป็นอนัตตาอีกเหมือนกัน นะฮะนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยฮะชีวิตต้องการให้เห็นฮะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยของเวทนาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุข มันเป็นธรรมชาติมันเป็นอนัตตา นั่นคือเหตุผลทำไมที่ว่าการเรียนรู้ในศาสนาพุทธเมื่อเราเรียนรู้คำว่าเวทนาความรู้สึก เราต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงธรรมชาติมันเป็นอนิจจังยังไง นะฮะ มันเป็นทุกขังยังไงและอนัตตาอย่างไร นะคุณจะเห็นเลยว่าความรู้สึกทุกข์สุขเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับที่จริงมันเกิดดับพร้อมกับการเกิดจิตสำนึก
แล้วมันก็มาเกิดต่อต่อเนื่องกันเหมือนกันนะเป็นเหตุและปัจจัยที่มันทำให้เกิดว่าจะเราก็ต้องไปดูเหตุปัจจัยตัวนั้นถ้าเกิดเป็นแบบภายนอกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดภายในนี่คือเหตุปัจจัยภายในของเราเหมือนกัน
ถูก ถูก ถูกครับอันนี้คือนี่ไงเป็นการเรียนรู้
ครับ
นะฮะเออในศาสนาพุทธเราถึงมีอธิบายคำว่าเวทนาเนี่ยนอกจากเราอธิบายบอกว่ามีทุกข์สุขและอุเบกขานะฮะ เราอธิบายถึงต้นเหตุ และสาเหตุของการเกิดเวทนาแต่ละอย่างด้วยนะฮะเออถ้าเป็นเวทนาที่เกิดจากการเราไปรับรู้สิ่งเร้าจากโลกภายนอกนะฮะนะ เราถึงมีศัพท์อีกตัวหนึ่งเรียกว่าสามิตเวทนา นะฮะคือเป็นการรับรู้ จากสิ่งเร้าไง ที่มากระตุ้น นะฮะ ขณะเดียวกันจิตเราเนี่ยมีการปรุงแต่ง นะพอปรุงแต่งก็กลายเป็นอารมณ์ เราก็รับรู้อารมณ์อีกทีนะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการรับรู้อารมณ์เรามีศัพท์อีกตัวแยกเข้ามาเรียกว่าสามิตเวทนานะคือไม่ได้มาจากสิ่งเร้าจากภายนอกแต่เป็นเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งแล้วเรารับรู้การปรุงแต่งนั้นแล้วเราก็ รู้สึก ต่อสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมานะเออการรู้สึกไม่ว่าจะเป็นสิ่งเร้าหรืออารมณ์ต่างๆเนี่ยเราถึงอธิบายว่าเป็นวิบาก คือรับผลจากการปรุงแต่งหรือรับรู้จากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เพราะฉะนั้นความรู้สึกเวทนาเนี่ยเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของชีวิตนะฮะถึงได้บอกว่าเป็นวิบากจิต นะฮะ อันนี้ก็เป็นความชัดเจนอีกเหมือนกันนะฮะในทางศาสนาพุทธเราที่อธิบายถึงแม้กระทั่งคำว่าเวทนาเนี่ยนะฮะ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตางั้นสิ่งต่างๆที่เราพยายามจะเรียนรู้ในศาสนาพุทธไม่ว่าจะเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวธคือเรียนรู้ว่าธรรมชาติของชีวิตเป็นยังไงธรรมชาติของวิญญาณเป็นยังไงธรรมชาติของเวทนาเป็นยังไงนี่เป็นธรรมชาตินะฮะ ซึ่งเป็นจริงมาตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาในโลกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่ ศาสนาพุทธเราถึงต้องการเรียนรู้ความเป็นจริงเหล่านี้ เมื่อเราเรียนรู้ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆทั้งหลายเราถึงสามารถตอบสนองการรับรู้ได้อย่างถูกต้อง นะถ้าเราไม่รู้หรือในศาสนาพุทธเรียกว่าอวิชชาเราก็ตอบสนองผิดๆคลาดเคลื่อนถึงได้เกิดเป็นกิเลส นะงั้นการดับกิเลสเนี่ยไม่ได้ดับที่ไปหยุดกิเลสนะฮะ เพราะเป็นธรรมชาติใครๆก็ดับและหยุดไม่ได้โดยไม่มีความรู้ ศาสนาพุทธเราถึงบอกว่าดับกิเลสด้วยปัญญาคือเรียนรู้ความเป็นจริงของธรรมชาติด้วยความที่รู้หรือเป็นวิชาหรือปัญญาเนี่ย แล้วถ้าทำงานได้รวดเร็วในระดับสัญชาตญาณถึงเรียกว่าปัญญาญาณ ถึงต้องมีสติ ถึงสามารถตอบสนองการรับรู้ทุกขณะจิตได้ถูกต้อง ธรรมชาติเป็นยังไงรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราควรตอบสนองมันอย่างไรนะถึงสามารถละการยึดติดได้ งั้นบางทีเราบอกว่าเราต้องละอุปทานขันธ์ก็คือละการยึดติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ศาสนาพุทธเราถึงสอนให้รู้ว่าธรรมชาติของรูปเป็นยังไง ธรรมชาติของวิญญาณเป็นยังไงธรรมชาติของเวทนาเป็นยังไงธรรมชาติของสังขารเป็นยังไง นะฮะและธรรมชาติของสัญญาเป็นไงเมื่อรู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงเหล่านี้เราถึงสามารถตอบสนองการรับรู้ได้ถูกต้องนี่ฮะคือการเรียนรู้และวิธีการดับกิเลสในพระพุทธศาสนา นะฮะเป็นต้องต้องรอบคอบระมัดระวังนิดนึงคือบางทีเราเรียนศาสนาพุทธเราก็อยากจะบรรลุเป้าหมายของชีวิตนะฮะ เอ่อแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่า ข้อเท็จจริงและรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไร ซึ่งที่จริงเรื่องราวนี้เนี่ยในพระไตรปิฎกอธิบายไว้ชัดเจนมากนะเราถึงต้องมีเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะชอบเรียนแบบเรียนรัดไงเรียนผลสุดท้าย นะฮะที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสมาตั้งแต่อายตนะนะฮะการทำงานของจิตในปฏิจจสมุปบาทการเกิดกิเลสการเกิดตัณหาเรามักจะไม่เคยไปศึกษาในรายละเอียด เรามาดูผลสุดท้ายว่าเออพระเจ้าบอกว่าให้ละอุปทานทุกคนก็ละพยายามท่องกันใหญ่
อืมแต่ละไม่รู้ละไง <laughs> ความจริงเป็นมาไง
แต่เราไม่รู้ความเป็นจริงนะฮะเนี่ยคือปัญญาที่แท้จริงแต่ขณะเดียวกันเราต้องปฏิบัติด้วยเพราะถ้าปฏิถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยเรารู้เป็นปัญญาเนี่ยเป็นสุตตะกับจินตามยปัญญาเนี่ย มันยังตอบสนองการรับรู้ได้ไม่รวดเร็วเหมือนระดับสัญชาตญาณ การปฏิบัติเนี่ยคือการพัฒนา จิตและคุณภาพในระดับปัญญาญาณสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นเราถึงสามารถตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องทุกขณะจิตเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอ้อันนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มันเป็นสภาวะธรรมที่คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยคือเราพยายามจะไปเข้าถึงสภาวะธรรมต่างๆ เข้าถึงธรรมชาติของสภาวะธรรมต่างๆและจนท้ายสุดคือเรียนรู้ความเป็นจริงของธรรมชาติต่างๆการพัฒนาชีวิตในศาสนาพุทธถึงต้องมีรูปแบบพอสมควร นะฮะแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้มากพอสมควรนะฮะบางทีหลายคนชอบเรียนแบบกวดวิชานะนึกว่าเอาผลสุดท้ายแล้วก็พยายามทำ ทั้งที่ทั้งที่ลืมไปว่าจิตเป็นอนัตตา วิธีเดียวจะดับได้คือดับด้วยปัญญา
ปัญญา
นะในศาสนาพุทธเราถึงได้ให้คุณธรรมที่เรียกว่าปัญญาเนี่ยอยู่สูงสุดเลย นะเราถึงได้มีศีลสมาธิและปัญญาปัญญานี่สุดท้ายนะฮะนะ อันนี้คือคุณธรรมที่สูงสุดซึ่งสามารถดับทุกข์ได้ในทุกขณะจิต
เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดคำหนึ่งฮะเกี่ยวกับเรื่องปัญญาญาณเนี่ยนะฮะว่าเป็นปัญญาโดยให้เป็นสัญชาตญาณไปเนี่ยนะฮะอาจารย์ช่วยอธิบายในรายละเอียดนี้เข้าไปอีกหน่อย
คือในศาสนาพุทธเราเนี่ยเข้าใจการทำงานของชีวิตดีมากเลยซึ่งที่จริงภายหลังวิทยาศาสตร์เราเพิ่งมาค้นพบภายหลังนะฮะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ การ พัฒนา แล้วก็ความจำแล้วก็ปัญญา นะฮะนะ ทีนี้ในศาสนาพุทธเราถึงได้มีแบ่งอะรู้มาตั้งนานแล้วนะฮะนะว่า เออเราปัญญาเนี่ย มีแบ่งเป็นสุตมยปัญญาคือปัญญาจากการฟังคือสมัย สองพันหกร้อย กว่าปีไม่มีกระดาษนะ
อืม
ถ้าอยากจะบันทึกอะไรไปนั่ง ขูดหินกันเองนะฮะแล้วเราก็ แบบ จะเรียนก็ต้องอาศัยจากการฟังนะถ้าคุณไม่ฟังคุณก็ไม่รู้นะฮะอยู่ๆจะไปตรัสรู้แบบพระพุทธเจ้าก็คงไม่ได้อีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้น สุต มยปัญญาคือปัญญาจากการฟังถึงมีความสำคัญเป็นพื้นฐาน นะ จากพื้นฐานอันนี้เนี่ยคุณสามารถพิจารณาไตร่ตรองนะได้ถึงที่เรียกว่าจินตามยปัญญา อันนี้คือปัญญาจากการคิดวิเคราะห์ ประเด็นก็คือถึงคุณรู้ แต่ถ้าคุณจะใช้งานให้ทันกับการทำงานของจิตที่กำลังรับรู้อารมณ์ในแต่ละขณะเนี่ย คุณจะมานั่งคิดอ๋อไอ้นี่มันอ๋ออันนี้อยู่ในศีลนี้อันนี้อยู่ในอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้จังคุณคิดไม่ทันนะคุณเห็นโทษเห็นภาพอะไรคุณก็เห็นผู้หญิงสวยๆคุณก็ชอบไปเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันคิดเลยโอ้ผู้หญิงนี้เป็นยังไงอะไรยังไง นี่คือจุดอ่อนของสุตมยปัญญากับจินตามยปัญญาคือรู้จริงความจริงแต่ใช้ไม่ทันใช้ไง นะฮะ ศาสนาพุทธเราถึงได้บอกว่าเออมันต้องพัฒนาอีกวิธีหนึ่ง ให้มันรู้จริงแล้วทันใช้ด้วยอย่างรวดเร็ว จนในระดับสัญชาตญาณ ก็เลยถึงต้องมีการปฏิบัติธรรมมีการอบรมจิตมีการภาวนา เราถึงเรียกปัญญาสุดท้ายนี้ว่าภาวนามยปัญญา นะอันนี้ก็เลยกลายเป็นปัญญาปัญญาที่มาจากการอบรมจิตถึงต้องมีกระบวนการทำให้มีสมาธิมีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนาทั้งหมดเนี่ยฮะ เป็นกระบวนการเรียนรู้เพราะว่า ถ้าจิตคุณยังวอกแวกไม่ตั้งมั่นไม่มีสมาธิคุณจะไปเห็นอะไรได้ชัด คุณก็ยังเรียนรู้ไม่ได้นะเหมือนอย่างที่เราบอกว่าเออถ้าเราบอกว่าเออถ่านเห็นแดงๆเนี่ยปกติพวกเราเด็กๆเห็นถ่านแดงๆนี่ชอบคือมันสวยอ่ะ
อืม
อยากจะจับ เรามีผู้ใหญ่บอกว่ามันไม่ได้นะจับก็มันร้อนนะแล้วมือจะพองนะ เราก็ยังอยากจับอยู่ไอ้นี่ฮะคือสุตตมยปัญญาคือเข้าใจไหม
ใช่ครับ
คุณรู้ว่าใช่จริงเออว่ะเออเออแต่ใจอยากมันยังอยู่ไง งั้นให้เห็นว่าถึงแม้เป็นความจริง แต่มันก็ยังใช้ไม่ทันกับการตอบสนองการรับรู้ของจิตยัง ดับความอยาก ตัณหาอุปทานไม่ได้ นะแล้วถึงแม้คุณจะมีมานั่งเรียนรู้ว่าอ๋อไอ้สีแดงๆเนี่ยเป็นแค่ความร้อนเป็นคลื่นสเปกตรัมนะฮะเห็นสวยๆเนี่ยมันเป็นแค่แสงสีนะฮะแต่จริงๆมีพลังงานแล้วถ้าคุณมือคุณไปแตะเนี่ยพลังงานมันถ่ายมาสู่เซลล์คุณมันถึงทำให้มือพองเกิดความเจ็บปวด ถึงคุณรู้ด้วยจินตามยปัญญาคุณก็ยังอยากจับอยู่อีกใช่ไหมใช่ใช่ไหมฮะ นี่ไงฮะ
ไม่มีประสบการณ์ไม่มี
จนในท้ายที่สุด อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะเพราะเป็นผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจริงๆนะฮะ นะ เราเห็นถ่านไฟแดงๆสมัยก่อนอย่างที่บอกอะเราจะหุงข้าวอะไรเราต้องก่อเตาอะฮะเห็นถ่านแดงทุกครั้งนี่สวยอะมันมันเป็นความฉากว่าอยากความชอบ โทษแต่ถ้าคุณสักครั้งเดียวในชีวิตนะฮะ ไปจับแล้วรู้ว่ามันร้อนนะโทษทั้งชีวิตคุณเลิกจับเลยพอเห็นถ่านแดงนี่เลิกเลยฮะอยากไม่อยากจับแต่ก่อนฮะไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ต่อให้เป็นสุตะจินตายังไงใจอยากมันยังอยู่ ศาสนาพุทธเราถึงเข้าใจเลยบอกว่าเนี่ยต้องปฏิบัติให้เห็นแจ้งเห็นจริงถึงต้องมีภาวนาภาวนามยปัญญานี้ไง เป็นปัญญาจากประสบการณ์ที่แท้จริงแล้วเมื่อเราได้เรียนรู้ความเป็นจริงมีประสบการณ์มีสภาวะธรรมนั้นจริงเข้าใจเหตุปัจจัยทั้งหมดจริงเข้าใจภาพองค์รวมของชีวิตจริง วิธีคิดและการตอบสนอง ก็แตกต่างกันอันนี้ฮะคือสิ่งที่เรียกว่าการตอบสนองการรับรู้ ด้วยปัญญาในระดับสัญชาตญาณ และที่จริงอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญศาสนาพุทธเราพบว่าสติสำคัญมากเราเคยคุยเมื่อคราวที่แล้วนะฮะว่าการเกิดจิตสำนึกเนี่ยมีหลายระดับ แล้วถ้ามีสติเนี่ย เราถึงถึงสามารถเรียนรู้ได้ไงฮะเรียนรู้ความเป็นจริงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถึงต้องมีการพัฒนาสติขึ้นมานะอันนี้เป็น องค์ประกอบนะฮะที่เราใช้ในการศึกษาแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้ในพระพุทธศาสนา
อาจารย์เติมนิดหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับไอ้ทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับทางด้านเวทนาเนี่ยนะเมื่อกี้เราก็บอกเกี่ยวเรื่องประสาททั้งหมดเนี่ยประสาทองค์รวมประสาททั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเป็นเป็นส่วนเป็นส่วนที่เราอธิบายของจิตใช่ไหม
คือคืออันนี้อย่างที่เราเคยคุยนะครับว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกตะวันตกแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะฮะอย่างที่บอกในฟรานซิสคริกที่ค้นพบ ดี เอ็น เอ เนี่ย ตอนนี้เขาก็สรุปมาชัดเจนนะฮะว่าจิต เป็นการทำงานและเกี่ยวข้องนะฮะเราใช้คำว่าเกี่ยวข้องนะ กับ การทำงานของระบบประสาทในสมอง นะฮะ อาการของจิตต่างๆในทางศาสนาพุทธที่เรียกว่าเจตสิกทั้งหลาย กระบวนการต่างๆ สามารถตรวจจับวัดได้ด้วยเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ คือ Functional Magnetic Resonance Imaging ว่ามีกิจกรรม บางอย่างที่แตกต่างกันเกิดขึ้นในสมองจริง นะฮะเพราะฉะนั้นไออาการต่างๆซึ่งเรียกว่าอาการของจิตนะฮะ ก็มีความเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในระบบประสาทหรือสมองอันนี้เป็นความเป็นจริงนะฮะเดี๋ยวนี้ชัดเจนแล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่นักประสาทวิทยาหรือวิทยาศาสตร์ชุดสมัยใหม่เนี่ย ไม่ รู้รู้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะฮะแต่ยังศึกษาต่อไปไม่ได้มากเนี่ยเพราะว่าคือเซลล์ประสาทในสมองเรามีอยู่ประมาณเกือบ หกสิบพันล้านเซลล์ แล้วในแต่ละหนึ่งเซลล์เนี่ยมีเดนไดรต์อีกประมาณหมื่นถึงสองหมื่น แตกแขนงกัน เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่ต่อกันระหว่างเซลล์ ที่เชื่อมโยงกันเนี่ยมันเป็น
อืม
ล้าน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 จุดตำแหน่งไอ้การที่จะไปจับแต่ละเซลล์มาตรวจสอบว่ามันคืออะไรโทษ
ครับ
ต่อให้มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อีกล้านเครื่องก็ตรวจสอบไม่ได้สักที
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นเราเรารู้แต่คร่าวๆแต่ให้เห็นว่าศาสนาพุทธเราอธิบายถูกต้องมาตั้งแต่โบราณนะฮะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ในที่สุดที่ดร.รุ่งเรืองได้พูดถึงเกี่ยวกับเวทนาในความรู้สึกนะรู้สึกทุกข์สุขอะไรหรือไม่ทุกข์ไม่สุขนะฮะกับทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เข้ามาสอดคล้องกันแล้วก็เรียนรู้ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาหมอวางยาสลบหรือมีการฝังเข็มไม่ให้รู้สึกเจ็บปวดไม่ให้เกิดความทุกข์เนี่ยมันก็ ก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดเราเข้าใจอย่างนี้นะครับในวันนี้นะครับเเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับเราขอเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ